สวัสดีชาวจักรวาล วันนี้ผมอ่านเจอบทความหนึ่ง ของนายแพทย์สันใจยอดศิลป์ คือคุณหมอท่านนี้ท่าน เป็นผู้ที่ ช่วยชีวิตผมด้วยนะ คือท่านคำแนะนำของท่านเนี่ยมีประโยชน์มากในการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ รักษาตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งหมอหรือโรงพยาบาลมากเกินไป แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ท่านเป็นหมอแล้วก็พยายามช่วยตัวท่านเองเนี่ยท่านบอกว่าท่านได้ค้นพบ บางสิ่งบางอย่างนะที่สามารถ ช่วยเหลือผู้คนได้ทุกคนเลยเพียงแต่ว่าให้คนพวกนั้นเนี่ย รู้จักช่วยตัวเองคือผมไม่ได้เอาบทความท่านมาทั้งหมดนะผมอ่านมาแล้วผมก็ได้บทสรุปมานะในบทสรุปก็คือท่านบอกว่าที่เราป่วยเนี่ยเพราะว่าเซลล์เราเนี่ยมันแก่และตายเร็ว ที่เซลล์เรามันแก่และตายเร็วเพราะว่า เราได้รับ อาหารที่มัน เป็นอันตรายต่อสุขภาพเข้าไปรวมทั้ง สิ่งที่มีพิษต่อร่างกายนะเช่นอากาศหรือว่าความประพฤติของเราเองอะนะเช่น เป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายกินจุบกินจิบอะไรประมาณนี้ แต่โดยสรุปที่ท่านบอกก็คือ ท่านอธิบายว่า ร่างกายเนี่ยมันมี กลไกในการปกป้องตัวเองซึ่งได้มาจาก พฤติกรรมการรับประทานหรือกินนั่นแหละ แล้วต้องกินอะไรเข้าไปถึงมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยมี สุขภาพที่แข็งแรงและมีอายุยืนยาวได้ ท่านบอกว่าผัก ถ้าเรากินผักมากมายหลายหลายชนิดกินผักเยอะๆผัก ทุกชนิดเนี่ย มีคุณสมบัติในการที่จะช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ย แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะปกป้องตัวเองจากสิ่งที่เป็นอันตรายได้ทำให้เซลล์มีอายุยืนยาว เพราะฉะนั้น ท่านจึงแนะนำว่าเราควรที่จะกินผักให้มากและหลากหลายที่สุด คำแนะนำของท่านเนี่ยไปสอดคล้องกับคำแนะนำของคุณหมอที่ญี่ปุ่น ท่านหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้แหละเหมือนกันเลย คือจากข้อมูลเนี่ยมันสรุปว่า สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดก็คือพืชผัก เอะใจไหมมันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้ สมุนไพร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 ท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้สมุนไพร สมุนไพรคือพืชผักเกิดตามธรรมชาติ ถ้าคุณ กินยาสมุนไพร คือยาสมุนไพรเนี่ยมันมียาสมุนไพรหลายชนิดมากๆเลย นะที่ สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาสุขภาพของคุณ นะปวดหัวปวดท้องนอนไม่หลับวิงเวียนนะบำรุงร่างกายมันมีสมุนไพรหมดเลยแล้วสมุนไพรคืออะไรคือผัก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนวิธี ที่จะไปกินยานะซึ่งเป็นยาที่เป็นเคมีเนี่ย มากินสมุนไพรก็เท่ากับคุณได้กินผักเพิ่มเข้าไปแล้วก็เท่ากับคุณเพิ่มความหลากหลายของการกินผักให้กับร่างกายของคุณ มันหมายความว่าไงรู้ไหมมันหมายความว่าชีวิตคุณเนี่ยมีผักอยู่ใน ร่างกายมากมายมหาศาลหลายชนิด และผักมากมายหลายชนิดนี้มันจะพัฒนาตัวเอง กลายไปเป็น ตัวยาหรืออาหารที่ สถิตอยู่ในเซลล์ชีวิตคุณ แล้วทำให้เซลล์เหล่านั้นเนี่ยแข็งแรงมีความสามารถในการต่อต้าน พิษภัยที่จะมาถึงตัวมัน และทำให้มันมีอายุยืนยาวได้ ฉะนั้นการที่คุณได้กินสมุนไพรเท่ากับ คุณได้กินยาอายุยืน